แจ้งข่าวดีซันฟอร์มค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับน้องซันน้องฟอร์มนะคะ ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ น้องมีคิวงานค่ะ ต้อนรับเดือนพฤษภาคมเลยนะคะ แจ้งไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเขาโพสต์ไว้แล้วนะคะ ในเพจ แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า นะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับก็รอติดตามได้นะคะ ในวันที่หนึ่งนะคะ คอนเสิร์ตวันแรงงานแห่งชาติ วันพุธที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ งานก็เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ณ โครงการระยะที่สาม ประตูสี่ ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ ตลาดสี่มุมเมืองอยู่ตรงไหนอยู่รังสิตใช่ไหมคะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนาะเหมือนว่าจะผ่านผ่านอยู่ตรงรังสิตใช่ไหมคะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าป้าเล็กอยู่โคราชค่ะ <laughs> ก็แจ้งแม่ๆนะคะ ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ สองหนุ่มนะคะ น้องซันน้องฟอร์มนะคะ ได้ขึ้นเวทีนี้นะคะ คอนเสิร์ตวันแรงงานแห่งชาตินะคะ วันพุธที่หนึ่งพฤษภาคมงานนี้นะคะ ศิลปินไปเยอะมากๆค่ะ S แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า นะคะ เขาก็ได้โพสต์ไว้เนาะคอนเสิร์ตวันแรงงานแห่งชาติ วันพุธที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ณ โครงการระยะที่สาม ประตูสี่ ตลาดสี่มุมเมือง ลูกทุ่งนะคะ ก็จะเป็นลูกทุ่งมหานคร แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า จัดมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่แห่งปีกับกิจกรรมคอนเสิร์ตวันแรงงานแห่งชาติ เอาใจผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ แรงงานที่เป็นขุมพลังสำคัญในการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่สากลนะคะ ภายในงานนะคะก็พบกับบูธนะคะ พบกับบูธที่สนับสนุนเตรียมขนสินค้ามาให้ทุกท่านได้ชิมช็อปพร้อมเล่นเกมนะคะ ก็มีสินค้าให้เราชิมเราช็อปแล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยนะคะ ในงานเนาะแม่แม่ก็สามารถไปเที่ยวงานนะคะ ไปรอให้กำลังใจลูกชายแล้วก็ไปเดินชมบูธต่างๆนะคะเขาก็จะมีตรวจสุขภาพฟรีตัดผมฟรีนะคะ แล้วก็มีบูธรับสมัครงานด้วยค่ะ ก็ในงานนะคะศิลปินนะคะเยอะมากนะคะ แม่ๆนี่นะคะ หนึ่งในนั้นนะคะก็จะมีน้องซันกับน้องฟอร์มด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีน้องซันกับน้องฟอร์มอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ก็ยินดีกับน้องด้วยนะคะ งานนี้งานใหญ่มากนะคะ ก็ศิลปินเยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เยอะจริงๆค่ะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าสองหนุ่มจะขึ้นเวทีช่วงเวลาเท่าไหร่นะคะ แม่ๆก็ไปรอไปเดินชิมช็อปหรือว่าไปตรวจสุขภาพรอก่อนก็ได้นะคะ รอเวลาค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลโพสต์ จาก Facebook นะคะ แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณข้อมูลค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ